สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแมวไทย แมวไทยก็จะเป็นแมวเพศเมียอายุค่อนข้างที่จะเข้าสู่ภาวะสูงวัยแล้ว ซึ่งสำหรับแมวตัวนี้ก็จะเป็น อาการที่ต้องการแก้ไขก็คือเรื่องของ การไม่กินอาหาร ไม่มีความอยากอาหาร ป้อนก็ปฏิเสธการกินอาหาร แล้วก็ เรื่องของอาการซูบผอม อาการไม่เดิน แล้วซ้ำร้ายพอ เราได้ดูแล ก็พัฒนาจนกลายเป็นเรื่องของการ ชัก มีภาวะ ชักร่วมด้วย ซึ่ง สำหรับ การแก้ไขปัญหาที่ ได้ลิสต์มา สำหรับ ระยะเวลาที่อยู่ กับอันยอง เราจะมีทางแก้ไขให้ประคับประคองอาการเพื่อให้เขามีภูมิคุ้มกัน หรือว่ามีความแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิต เองได้อย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับน้องแมวที่ไม่ทานอาหารนะคะ เราก็จะต้องดูแลโดยการ อาอาจจะต้องพามาตรวจก่อนในเบื้องต้นเลยว่าน้องเป็นโรคอะไร รักษาได้ไหม ถ้าเกิดว่าอยู่ในขั้นที่รักษาไม่ได้แล้ว หรือว่า ต้องประคับประคองอาการค่ะ การที่ต้องคอยป้อนอาหารป้อนน้ำก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่ออาประคองให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะรักษาไม่หาย การป้อนอาหารป้อนยาป้อนน้ำก็จะช่วยให้เขาแบบมีอายุที่ยืดออกไปได้ในระยะหนึ่ง แต่อาจจะแบบไม่ได้ยาวนานมากนักในกรณีที่เป็นโรคที่ รุนแรงนะคะ ในกรณีที่มีโรคของทางระบบประสาทเหมือนน้องคนนี้เนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายทรุดได้เร็วกว่าการเป็นแบบโรคทางระบบ การแค่อาเจียนท้องเสียค่ะ
สำหรับเรื่องของแมวซึ่งอายุเยอะ ในเรื่องของการไม่กินอาหารก็อาจจะพบได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือเรื่องของ สุขภาพที่ ภาวะของน้ำหนักตัวที่ลดลง อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ลดลงจนกลายเป็นเรื่องของ เอ่อดูจากระบบกล้ามเนื้อก็จะมีเรื่องของกล้ามเนื้อฝ่อลีบ ทั้งตัวเลย สำหรับภาวะนี้ก็จะสามารถ บ่งบอกหรือว่าสามารถที่จะเหมือนกับ สันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะไม่กินอาหารมาเป็นระยะเวลานานและก็ต่อเนื่องกันมา เป็นอย่างต่ำๆ ประมาณเดือนสองเดือน ก็ทำให้เรื่องของพอไม่ได้รับสารอาหารภูมิของร่างกายก็จะอ่อนแอลงไม่มีภูมิ ต้านทาน ด้วยตัวเอง ซึ่งสำหรับในการรักษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ยาที่ที่สร้างภูมิคุ้มกัน ที่ดีที่สุดแต่ถ้าหากว่าร่างกายของแมว เขาไม่กินอาหารเองเลย เรื่อง นี้คือเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับในเรื่องของแมว ที่เริ่มไม่กินอาหาร เราแนะนำ ให้ให้เจ้าของหรือว่าคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยต้องคำนึงถึง เรื่องของกินอาหารนี้เป็นเรื่องที่สำคัญลำดับที่หนึ่งเลย ซึ่งตรงนี้ในแมว เขาสามารถที่จะ งดน้ำงดอาหารหรือว่าไม่กินน้ำไม่กินอาหารนี่ ประมาณกี่วันคะ
ปกติการที่ไม่ทานอาหารนะคะอาจจะ ยังยังไม่ได้สำคัญเท่าการขาดน้ำนะคะในกรณีที่ไม่กินอาหารยังยังโอเคอยู่แต่ถ้าไม่กินน้ำเลยมีโอกาสที่จะแย่หรือว่าเสียชีวิตได้ได้เร็วกว่านะคะซึ่งคนนี้มีปัญหาที่ทำให้ทานน้ำทานอาหารได้ไม่ค่อยดีก็คือช่องปากอักเสบถ้าเกิดเราได้เปิดปากเขาเนี่ยเราจะเจอเลยว่าเหงือกแดงมีหินปูนหนา มีคราบสิ่งสกปรกติดเต็มคอฟันตัวฟันนะคะรวมทั้งช่องปากอักเสบมีกลิ่นเหม็นนะคะซึ่งคนนี้เป็นอาอาการนี้อยู่เนืองๆนะคะก่อนหน้านี้มีต่อมน้ำเหลืองใต้คอโตทั้งสองข้างด้วยความที่มีโรคพวกกลุ่มลิวคีเมียไวรัสต่างๆแฝงอยู่ทำให้ภูมิตก นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้เจอเขานานแล้วเหมือนกันอาจจะครึ่งเกินครึ่งปีที่ไม่ได้เจอน้องคนนี้ตั้งแต่ตัวเขาประมาณห้ากิโลกรัมจนตอนนี้เหลือแค่สองกิโลกรัมค่ะแต่ว่าเราก็ อ่า ไม่ได้แบบคลุกคลีหรือว่ามีพื้นฐานที่แน่นหนากับเขาเท่าไหร่เพราะว่าอ่าก็ไม่ได้แบบมีการป้องกันโรคกับกับทางเราเป็นระยะการป้องกันโรคก็ได้แก่การทำวัคซีน และการป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจเป็นประจำค่ะเพราะพวกนี้เป็นเวชศาสตร์ป้องกันที่ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเลี้ยงเปิดเลี้ยงปิดเลี้ยงในคอนโดเลี้ยงนอกบ้านในบ้าน แค่ทำสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้น้องแมวน้องหมาเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวได้นะคะเพราะว่าเท่าที่เราแบบทำงานกับน้องหมาน้องแมวมาหลายปีเกิน สิบยี่สิบ ปีเนี่ยเราก็เห็น สัตว์เลี้ยงมากมายนะคะ แล้วก็ได้เห็นการเปรียบเทียบว่าการดูแลแบบ สตริกการดูแลแบบใส่ใจในเรื่องของการป้องกันโรคเนี่ยก็จะไม่ค่อยพบว่าน้องเขาป่วยนะคะ ส่วนคนที่ไม่ค่อยป้องกันโรคนานๆเจอกันครั้งหนึ่ง พอมาเจอกันอีกทีเนี่ยก็มักจะป่วยหนักหรือใกล้จะเสียชีวิตแล้วนะคะ การที่จะ ยื้อชีวิตให้เขากลับขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับคืนมาได้น้อยนะคะ แล้วก็การที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการรักษาก็จะค่อนข้างสูงกว่าในการป้องกันโรคมากๆค่ะ
ก็สำหรับท่านใดที่ มีคิดจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ สิ่งที่ควรคำนึงถึงก็อย่างที่คุณหมอพูดก็คือเรื่องของสุขภาพฟันเรื่องของช่องปากอันนี้ก็อาจจะมีการตรวจสุขภาพฟันแล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะดูแลเรื่องการแปรงฟันฝึกแปรงฟันหรือว่าถ้ามีหินปูนก็ ทำการขูดหินปูนแล้วก็ดูแลช่องปากก็จะเป็นปัญ ก็จะลดปัญหาเรื่องของการเจ็บปากเริ่มการเจ็บปากและไม่ทานอาหารก็จะเป็นปัญหา ในระยะยาวซึ่งสำหรับสัตว์เลี้ยงถ้าสมมุติว่ากินอาหารไม่ได้เรื่องยากินนี่ควรจะต้องคำคำนึงถึงให้มากๆเพราะหากว่ากินอาหารไม่ได้การกินยาก็เป็นสิ่งที่อาจจะให้โทษมากกว่าเป็นประโยชน์ในเรื่องของการรักษา สำหรับแมวตัวนี้เราก็พยายามที่จะให้น้องกลับมา ใช้ชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากภาวะของน้องก็คือไม่สามารถที่จะลุกได้เนื่องจากมวลกล้ามเนื้อสูญเสียไปอาจจะเกิดจากการ ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็เลยทำให้ร่างกายซูบผอม มีโรค ที่แฝงอยู่กลับมารุมเร้าในช่วงร่างกายอ่อนแอแล้วก็บวกกับการกินอาหารไม่ได้เราก็พยายามป้อนอาหารคุณหมอก็ให้น้ำเกลือไปเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในร่างกายสำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวก็ขอให้หมั่นใส่ใจแล้วก็ ถ้าแมวไม่กินอาหารก็ควรที่จะรีบพามาตรวจและก็ดูแลสุขภาพอย่างจริงจังก็จะทำให้การกลับมา ใช้ชีวิตได้อีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ